สวัสดีครับมาพ้อกับจ่าศักดิ์คือเก่าครับมื้อนี้เมนูนี่ครับ อ่าหมกหน่อไม้ครับหมกหม้อหน่อไม้นี่ครับ เฮ้ยใส่นี่ก่อนใส่นี่ก่อน อ่าเคยกินไหม
เคยครับ
ฮะ
เคยครับ
เคยกินที่ไหน
ที่บ้านครับ
ที่บ้านใครทำให้กินนี่ครับ
แม่ครับ
หัววันนะครับแม่เคยทำให้กินอยู่ใช่ไหม
ครับ หมกหน่อไม้
นะเดี๋ยวจ่าจะทำให้กินนะ แม่ทำแบบนี้ไหม
ครับ ใส่หนังหมู
นี่ครับ หัวหอมกันนะครับผม อ่า น้ำสักหน่อย รามเคยกินไหมราม
เคยครับ
นะแซ่บตาตูบแน่วันนี้ นี่ครับ หัวมันหอมไหมครับอ๋อ นี่หมูสามชั้นลงครับมันนี่จุกๆแล้วครับกินยังไง อืมนี่ครับขัวหมูให้สุกกันนะครับ อ่ะ บรรยากาศตอนเช้าแล้วครับฝนตก หัวจะหยุด <laughs> อืม แม่ทำแบบนี้ไหม
ครับ
แบบนี้เหมือนกัน
ครับแต่ว่าใส่หนังหมู
นะครับ
หนังหมูอย่างเดียวครับ
ใส่หนังหมู อ๋อนี่ครับ น้ำมาน้ำล้างครก อ่าใส่นี่ล้างนี่นะ อ่าพอก่อนอ่ะ นี่ครับขัวให้หมูสุกกันนะครับนี่ เบิ้งครับนี่ นี่ครับหมูเริ่มสุกแล้วครับนี่ ใส่อะไรต่อ หน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้เทลง นี่ครับใส่หน่อไม้ครับนี่อ่า หน่อไม้อ่ามา
หน่อไม้ดองครับ
หน่อไม้ต้มน้ำ น้ำใบย่านางนี่ครับขาดบ่ได้ครับนี่ อืม
นี่คั้นเองด้วย
อืมซื้อเข้ามาคั้นเองไม่ไหว <laughs> เคยคั้นเองก็เคยเห็นใบย่านางไหม
เคยครับ
อ๋อ นี่ครับมาปรุงรสน้ำปลาร้า นะครับคือเอาครับแซ่บนัวพัวหลง นะครับ ใส่เยอะไหม พอไหมพอก่อนนะ
ครับ
อ่ะ รสดี ตัดรสดีจักหน่อยครับ นี่ครับอืมบ่น้อยละ ผงชูรสเนี่ยครับขาดบ่ได้ครับผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลายแล้วแต่คนมากนะครับกินไปกินมันอ่ะ นี่ครับอ่ะคนให้เข้ากันครับมาเบิ้งนี่ซูมมา อืมนี่ครับ
ไม่ใส่ตอนไหน
เดี๋ยวยั่วครับใส่ที่หลังแป๊บนึง มา นี่ครับอีกอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งครับนี่ ข้าวเบียร์ครับข้าวเบียร์ฮะ
ไข่ปลา คืออะไร
อะไรนะ
ไข่ปลา
ไข่ปลา เด็กกรุงเทพบอกไข่ปลาข้าวเบียร์ข้าวเบียร์จะอยู่ภาษาไทยเอิ้นว่าหยังวะ อืมข้าวข้าวเหนียวแช่เนี่ยที่เขาเอามาตำไม่ใช่ไข่ปลานะ <laughs> คนไทยบอกนี่ครับน้องบ้านอยู่ไหนนะกรุงเทพ
ครับ
ไข่ปลาข้าวเบียร์ข้าวเบียร์ นี่ครับโอเคครับรอมันเดือดครับผม นี่ครับ เริ่มเข้มเข้มข้นแล้วครับผมเนี่ย เออโอ้ย นี่เคยกินไหม
เคยครับ
ลองชิมสูตรจ๋านะ
ครับผม
แล้วไปทำให้แม่กินนะ
ครับ
นี่ครับครั้งแรกครับเข้ากล้องครับ
ครับ
เอาใครจะชิมชิมไหม
ลองให้
หืม
ลองให้เด็กกรุงเทพชิมก่อนครับ
เอาเด็กกรุงเทพ มันรสชาติเหมือนแม่ทำไหม นะครับ สูตรไม่ตายตัวครับทำกับข้าวครับ
เอาพี่จ่าศักดิ์ก็ยังกินเนี่ย
มามามา
เอามาซิมมาละ
เอาซิมมากันนะ
อืมอย่างนัวเลยครับจ้า
ฮะ อย่างนัวเลย
อิหยังก็เอ้ย
ปรุงอะไรเพิ่มอีกไหม
มันมันอ่ะ
อิหยังก็เนี่ยหมูหมกหมูใส่หน่อไม้
หมกหน่อไม้ใส่หมู
ขาดเค็ม
จากได้เห็นหมูหลายกว่าเห็นหมูหลายกว่าหน่อไม้เนาะซิมมาก่อน
อ่า
สูตรร้อยเอ็ดเพชรพระลานชัย
โอ้เนื้อแตก
เค็มนิดนึงนะ
ขาดเค็มนิดนึงใส่น้ำปลาร้าไหม ปลาร้านะ
อืม
ปึ๊บพอไหม
พอแล้ว
แซ่บนัวผัวหลง ใส่ปะแหงอีกรสดี
พอดีอีกจังหน่อย
ขาดขาดนัวนะครับอ่ะ อืมนี่ขาดไม่ได้เอ้า ใส่อีกหลาย
พอแล้ว
นี่ครับนี่นะเอาเห็ดมาเห็ด เห็ดลง เห็ดเทลง อ่านี่ครับ
เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้าที่เด็ดครับ อืม ยั่วเข้าไปจานใหญ่ๆครับ โอ้เดี๋ยวเสียบตัววะ นี่ครับผมรอเห็ดสุกแล้วครับโอเคครับรอเห็ดสุกแป๊บนึงนี่ครับเริ่มสุกแล้วครับผมเนี่ย เพิ่มความหอมใบมะกรูดครับโรยเข้าไปนะอ่ะซูมมาซูมมาฟังมาเจ้าอม นี่ครับอ่าบ่ได้ครับผักอีตู
ขาดบ่ได้ ครับ
นี่ครับผักกระแยงครับผม ที่เด็ด สูตรไปสูตรมันนะครับการเฮ็ดอาหารไม่มีสูตรตายตัว อ่ะกินใน
ผักกะแยงนี่ใส่ยามใดหอมยามนั้น
เนี่ยกินในถือปากเจ้าของครับผม
คิดฮอดบ้านยามนั้น
เอ้ยไปเก็บใบไอ้เก็บอันนั้นมาหน่อยลูกโดดลูกโดดหยุมมา สิบหน่วยไป นี่ครับอืม ดวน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  อืมลืมใส่ลูกโดดครับผม
ลูกโดด
นี่ซูมมาใกล้ๆครับ โอ้หอมผักกระแยงครับผม
แม่นคิดฮอดบ้านนะ บ้านผมอยู่สุราษฎร์
อืม อืม มาอยู่สุราษฎร์ <laughs> เอาว่ะ
กินได้
เอาชิมชิม
ได้กินผักกะแยงคิดฮอดบ้านอยู่สุราษฎร์
เอา ชิม
ใส่ล่ะอู้ว่าสิซิมผักกะแยงให้จักหน่อยผู้ใดเป็นคนหั่นเนาะคือหั่นยาว
นะ นี่ครับปิดแก๊สเลยนะครับมา
หอมๆครับผักกะแยง
อืมนี่ครับยั่วๆโอ้
อืม
เอาพริกลงพริกลง
เปิดร้านได้แล้วเนี่ย
ลูกโดดล่างสำรวจลงเลยเทลงนี่ครับลูกโดด
อืม เปิดร้านซ่อมรถ
อืม นี่ครับเรียบร้อยครับผมนี่ครับ หมกหน่อไม้หมูสามชั้นครับผมสูตรจ่าศักดิ์ครับ